สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะ ก็กำลังจะแต่งหน้าเนาะ กำลังจะออกไปกิน อาหารอินเดียนะคะ อันนี้ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ของซีบันน่านะ อันไหนมาเนี่ย เออใช่เนี่ย ซื้อมาจากไทยอ่ะ แล้วก็จะมี ในเซเว่นนะคะ ดีดีครีมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็คือ เมเบลีนนะคะ ไว้แบบ แต้มพวกรอยสิวก็ยังมีรอยสิวอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ ตอนแต่ก่อนเยอะมาก ตอนนี้มันหายนะคะ มันหายก็จะแตะแตะไปนะ แตะรอยสิว เหมือนเป็นเมนเนาะ สิวมันขึ้น ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใส่เยอะอะไรหรอก นี่เลยนะคะ เป็นซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ ก็จะใช้นี่เลยแปรงนะคะ เกลี่ยเนาะ แต่ก่อนนะคะ กระจกมันจะเห็นนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือไม่เห็นแล้วกระจกจะเป็นแบบเนี้ย งงมากเวอร์ ก็จะปัดไปนะคะ ก็จะแต่งแบบนี้แหละหนู ไม่ได้มี ความสามารถในการแต่งหน้าอะไรหรอกก็แต่งตามที่เราถนัดนั่นแหละ ของ แอดเซนนะจ๊ะ ซื้อมาจาก City Market นะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือสีที่ใช้บ่อยมากเลย ก็จะ
Way too soon. Mm-mm.
อันนี้นะคะหมิวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็ แต่งแบบธรรมดา <laughs> ทุกวันที่เราแต่งอันนี้ก็จะเป็นลิปนะคะ นี่ ลิปบาล์มอ่ะ หอมมาก สั่งมาจากออสเตรเลียนะคะ ต่อไปก็จะทาลิปนะคะ นี่นะ เป็นสีนี้เนาะ สีนูดอะ ทาไป จ้าเราก็จะมาทานี่เลยนะคะลิป Maybelline นะจ๊ะ นี่นะคะเบอร์ 118 ก็จะทาทับลงไป อันนี้ซื้อมาจาก ห้างทั่วไปนะแม่มีขายตามช็อปนะคะ แตะไปข้างล่างเนี่ย ในกล้องเหมือนมันดูไม่ค่อยชัดเนาะแต่ นะ จะแตะ อันนี้ที่เพื่อนๆถามมาเยอะว่าทาลิปอะไรนะคะ อันนี้เลย สีแดง ก็จะทาลิปกลอสทับด้วยนะคะ เป็นของ Essence นะจ๊ะ ก็จะทาไปเลย อันนี้ราคาที่ประมาณ3 ยูโรมันก็100 กว่าบาทนะ ทาทับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ได้มีอะไรมาก เห็นไหม มาทำผมกันนะคะ ก็จะหนีบแบบธรรมดานี่แหละ หนีบตรง ผมแห้งมาก เพราะว่าเราทำสีไง หรือว่าจะไปทำอีกนะคะ ทำเองนะ ก็ จะหนีบไปเลย แต่งหน้าก็ประมาณนี้แหละ หนูไม่ได้แต่งอะไรมากหรอก แต่งแบบ ธรรมดา อันนี้เป็นเครื่องหนีบนะคะ ซื้อจากที่ฟินแลนด์เนี่ยแหละประมาณ 25 ยูโรนะคะ ตอนนั้นหมิวนะคะ มีเครื่องหนีบมาจากไทยอ่ะ พอมาเสียบที่เนี่ยมันระเบิด <laughs> เลยต้องได้ซื้อใหม่
Sometimes I say that I want you back, but I don't know
ก็หนีบไปเรื่อยๆนะ
Sometimes I think about the good days.
เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะมิวเปลี่ยนเครื่องหนีบเนาะ อันนี้มันร้อนกว่า อีกอันนึงมันไม่ค่อยร้อนนะคะ มิวก็ หนีบแบบธรรมดาแหละ ผมเรามันหนามากอะ แล้วก็ผมฟูด้วยนะคะ ต้องหนีบทุกวันอะ ผมหนามาก จะหนีบ แค่นี้แหละ เดี๋ยวหมิวก็จะไปแต่งตัวก่อนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ไปกินข้าวตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะจ๊ะ ให้มิกะแบบ เข้าน้ำแล้วปวดอึแล้วนะคะ <laughs> มิกะวันหยุดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ holiday 2 อาทิตย์ ก็หยุดหลายวันแล้ว ลิปสติกติดฟัน <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเนาะ ง่วงไหมจ๊ะ
นะ
<laughs> ดูผม ขับไปเลยอาลาน้องเปียสติ ดู มีกะ ชอบขับเร็วนะคะ หมิวเป็นคนขี้กลัวด้วย ถ้าใครสนใจนมผึ้งนะคะเพื่อนๆค่ะหมิวก็ขายตลอดเลยนะแต่ที่ไทยนะคะพร้อม <laughs> พูดตรงคอมเมนต์ ที่ไทยนะคะพร้อมส่งนะคะส่วนที่ฟินแลนด์เนาะตอนนี้นะคะหมิวกำลังสั่งมาอีกประมาณ50กระปุกนะคะก็กำลังเดินทางมาเนาะยังมาไม่ถึงนะคะก็น่าจะช่วงนี้ช่วง คริสต์มาสด้วยนะคะแล้วก็เข้าปีใหม่ด้วยนะคะก็น่าจะหลังปีใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะก็น่าจะมาถึงเนาะแต่หมิวนะคะทักไปถามบริษัทเขาว่าในช่วงปีใหม่ทำงานไหม ไปรษณีย์ยังทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าอ๋อก็ยังทำงานปกติแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะแจ้งเพื่อนๆนะที่จองไว้เนาะถ้าใครจองไว้นะคะก็ไม่เสียค่าจองนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือ ค่อยโอนเงินตอนที่ของมานะคะหมิวก็จะทักหานะคะว่าเนี่ยของมาแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะก็ค่อยโอนมาให้หมิวอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ส่งของให้นะคะไม่มีบางคนเขาอาจจะเก็บ ค่าจอง 50% แต่หมิวนะคะหมิวไม่เก็บเนาะหมิวก็ คือจะเขียนชื่อไว้นะคะพอถึงเวลาที่ของมาแล้วก็ทักไปบอกนะว่าของมาแล้วนะอะไรก็ค่อยโอนนะจ๊ะก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเนาะ
Days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is
ตอนนี้ใส่หน้ากากแล้วนะจ๊ะก็กำลังจะจ่ายค่าจอดรถเนาะ ประมาณ1 ชั่วโมงก็น่าจะกินเสร็จแล้วนะคะ ไปจ้า มิกะก็จะจ่ายผ่านแอปมือถือเลยนะคะนี่ ผ่านแอปมือถือนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะจ่ายตรงตู้ก็ได้นะคะก็มีให้เลือกสองแบบเนาะ ฝนตกด้วยนะคะคนเงียบมากเลย หนาวไหม
Love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะจ๊ะ ก็ได้สั่งอาหารไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังรอนะคะ ดูบรรยากาศ หิวไหม
หิว
<laughs> ดูกลาม
ไม่มี
บรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะนี่
ไม่กินอาหาร
ฮะ
กินนิดหน่อยไม่มีกล้าม
ขนาดไม่มี ขนาดกินนิดหน่อยเนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศในร้านเนาะ คนก็ นั่งห่างกันนะคะ นี่ อาหารมาแล้วนะคะ นี่เป็นไก่เนาะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ขนมปังที่ชอบ นี่กะกิน แรมนะคะ หิวข้าวมาก <laughs> จัดเลย จัดก่อนเลยนะคะ ไปเลยจ้า นี่นะคะ
Days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
หมดแล้วนะคะ เกลี้ยงเลย อิ่มไหม
อิ่ม
<laughs> ตอนแรก
เริ่มอิ่ม
<laughs> นึกว่าไม่อิ่มนะคะ ดู หมดเกลี้ยง ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ กินอาหารอินเดียเสร็จแล้วนะจ๊ะเรากำลังจะไปร้านไทยนะคะหนูจะไปซื้อพวกเครื่องปรุงพวกน้ำปลาพวกซอสเอาไปทำกับข้าวนะคะหมดเกลี้ยงเลยนะก็ เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะไปออกกำลังกายต่อประมาณ 5 โมงเย็นเนาะตอนนี้อิ่มมากตอนสั่งมานะไม่คิดว่า มันจะอิ่มนะคะกินไปกินมาเอ้า จุกมากเลยนะคะตอนนี้
I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon.
ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะอิ่มมากเลยนะก็ ถนนใหญ่หน้าบ้านหมิวนะคะมีอุบัติเหตุเมื่อกี้เนาะก็ฝนตกด้วยนะถนนลื่นนะคะชนกันนะคะ รถมาวีวอวีวอนะคะนี่ ไปร้านไทยมาหมดไปประมาณ37ยูโรกว่านะคะก็ไม่ได้อะไรมากเลยนะ เพราะว่าอิ่มมากไม่มีเวลาเหมือน ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะก็เลยอิ่มมากเลยยืนไปแล้วเหมือนมันจะอ้วกอ่ะก็เลยเอ้ย รีบๆเดินนะคะก็ไปได้อันนี้มานะจ๊ะก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะจะเอามาทำต้มยำไก่นะคะนี่ มิกะบนหิวหลายวันแล้วนะคะ ไปซื้อเห็ดก็ไม่มีนะเป็นเห็ดเอาไว้ทำต้มยำอะเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะเพื่อนๆนี่นะคะกะเพรา แล้วก็ไปได้ขนมจีนมาขนมจีนมัน มี special price นะคะก็จะได้4แพ็คนะประมาณ5ยูโร50ขนมจีนเวียดนามอ่ะ นี่ กินได้นานเลยนะคะ4แพ็คโอ้โห แบบจุกๆนี่ขนมจีนนะจ๊ะ นี่นะคะกินคนเดียวก็กินได้เป็นเดือนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือ1ยูโรนะคะ1ยูโรก็ประมาณ36บาทนะคะซื้อมาเนาะเดี๋ยวเอามาแค่แพ็คเดียวนะคะ ก็จะได้นี่เลยนะจ๊ะซอสหอย นางรม ซื้อมาแล้วก็จะมี ภูเขาทอง น้ำปลา แล้วก็ซอสเกาหลีนะคะซื้อมาราคาที่ประมาณ4.50 ยูโรนะจ๊ะร้านไทยในฟินแลนด์เนาะมันก็จะมีสีดำแล้วก็สีแดงนะคะนี่นะ ในแต่ละร้านบางที บางร้านก็ไม่มีนะคะบางร้านก็มีเนาะส่วนที่ไทยก็ซื้อใน Lazada พวก Shopee พวกอะไรเงี้ยนะคะก็มีขายนะประมาณ ขวดละ100กว่าบาทนะคะ120เนาะ ส่วนที่นี่ 4.50 ยูโรเงินไทยก็น่าจะประมาณ100กว่าบาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันเนี้ยพี่คนไทยแกบอกว่าเป็นเหมือนอาหารกินเล่นนะคะ เป็นเหมือนเส้นบุกนะคะ มันจะมีแบบความเผ็ดเนาะ เดี๋ยวจะเอา ประมาณ 35 เซนนะคะ เอามาให้มิกะกิน แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ราคาที่ประมาณ 5.50 ยูโร นี่ แล้วก็ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาประมาณ 2 ยูโรกว่าเกือบ 3 ยูโรนะคะ ซื้อมา 2 แพ็คเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเนาะ เพราะว่า ตอนที่เราไปครั้งที่แล้วก็กินยังไม่หมดนะคะ ก็เลย หนูตั้งใจแค่จะไปซื้อพวกน้ำปลาพวกซอสหอยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้มาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมิวก็จะไป รีแลกซ์สักประมาณ1 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็จะไปออกกำลังกายตอนประมาณ5 โมงด้วยนะคะ ตอนนี้อิ่มมากเลย มิวเพิ่งตื่นนอนนะคะ ไปออกกำลังกายต่อ 4:30 มืดมาก
That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon.
ตอนนี้นะจ๊ะก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ไปลิตมานะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ครัวซองนะคะของมิกะเนาะ ไปซื้อเห็ดนะคะ เพราะว่าเราจะทำต้มยำ นี่หมดไป 22 ยูโร นี่เห็ดเราจะทำต้มยำนะคะ มิกะบ่นหิวหลายวันแล้วนะคะ เมื่อวานไปซื้อในโกมาร์เก็ตใกล้บ้านก็ไม่มีเนาะ นี่นะคะ ไปกินกูมา อันนี้ก็กาแฟลดราคานะที่ลิตรนะคะ ก็ 3 แพ็คนะ 9 ยูโรนะคะ ถ้าใครอยู่ฟินแลนด์ก็รีบไปตำเลยนะคะ นี่ กาแฟนี้เนาะ ยุลามอกกะนี่นะคะ นี่ อันนี้อร่อยนะคะ ของฟินเนาะ ก็จะมีความเค็มนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ แครนเบอร์รี่ ก็จะมีนม อันนี้ก็ไปได้ถุงน่องมา <laughs> 3 ยูโร นี่นะจ๊ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปทำต้มยำกันนะจ๊ะ
Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
อันนี้คือเหตุผลนะคะที่หมิวนะคะ เอาไก่ไปต้มก่อนเนาะ เห็นไหม มันจะมีฟองไขมันนะคะออกมานะคะหมิวก็ ตักเอาฟองออกนะคะ แล้วค่อยใส่เครื่องพวก ตะไคร้พวกใบมะกรูดอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็คือเราจะตักออกก่อนเนาะ นี่ คือสูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วแต่เลยเด้อ นี่นะไปนะจ๊ะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ พริกนะคะ แล้วก็ตะไคร้แห้งที่เอามาจากบ้านนะคะ ใบมะกรูดพวก ข่าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้นหอมเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นคนอนะจ๊ะ คนอบ้านเราอะ ต้มยำ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไป2ก้อนนะ นี่ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ใส่ไปพร้อมเลย นี่นะครับ ปิดฝา เงา หมิวนะคะ เอาไปให้มิกะชิมแล้วนะคะ มิกะบอกว่า รสชาติโอเคแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เติมน้ำปลานิดนึง หมิวใส่คนอไป3ก้อนนะคะ คนอต้มยำอ่ะ ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากเนาะ ก็จะ ปรุงน้ำปลานะคะ นี่ แค่นี้แหละ แล้วก็ ใส่ผักชีฝรั่งต้นหอมอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆหมิวจะใส่นมลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เหมือนให้มันเป็น น้ำข้นอะ นี่ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ แล้วก็ ดูตาม YouTube นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ
That's la la life.
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ข้าวเพิ่งเอาออกจากไมโครเวฟนะคะ ร้อนๆเลย <laughs> แล้วก็นี่ต้มยำของเรานะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้มิกะ กินแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ นี่ มิกะชิมแล้วนะคะ ร้อน
อืมอร่อย
Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon.